สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้มาตั้งค่านาฬิกา skmei 1123 มาเริ่มกันเลยนะครับ รุ่นนี้มีแค่ 3 ปุ่มนะครับ ก็คือด้านซ้าย 2 ปุ่ม ด้านขวา 1 ปุ่ม อันดับแรกเลยนะครับ ให้เรากดซ้ายล่างนะครับ อยู่หน้าไหนก็ตามนะครับ กดซ้ายล่างนะครับ จนเห็นวินาทีกระพริบนะครับ ให้กด ซ้ายบน 1 ครั้งครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดนะ ด้านหน้าที่กระพริบนี่เป็นเวลานะครับ วันนี้เราจะตั้งเป็น ทุ่มครึ่งนะครับ กดไปเลยครับ กดขวาล่างนะครับ ไล่ไปนะครับ 6 7 8 อันนี้นะครับ PM นี่ก็คือเที่ยงนะครับ 12 PM นะ ถ้าไม่มี PM นี่ก็คือเป็นเที่ยงคืนเนาะ เรากดPM นะ แล้วก็เลข1นี่ก็คือบ่ายโมงนะ 4 5 ทุ่มหนึ่งก็เลข7นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดขวาบน1ครั้งครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดนะ อันนี้เป็นนาทีนะครับ เราจะตั้งเป็นทุ่มครึ่งนะครับ กด ขวาล่างนะครับ กดขวาล่างไล่ไปเลยนะ เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีถอยหลังนะ เสร็จแล้วนะครับ กดขวาบน1ครั้งครับ เพื่อเปลี่ยนโหมด อันนี้เป็นเดือนนะครับ อันนี้เป็นเดือน6นะครับ อันนี้เราก็ตั้งเป็นเดือน8นะก็กดขวาล่างไล่ไปเลยครับ เดือน8นะ เสร็จก็กดขวาบน1ครั้งครับ จะเห็นว่าด้านบนกระพริบนะครับ นั่นก็คือวันนะครับสมมติวันนี้เป็นวันที่20นะ กดไล่ไปเลยครับ ขวาล่างนะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด ขวาบนเพื่อเปลี่ยนโหมดอีก1ครั้งครับ SA นี่ก็คือ Saturday นะครับ วันเสาร์นะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับSU Monday Sunday วันอาทิตย์นะครับ MO Monday นะครับ อันนี้ก็คือวันจันทร์นะ TU Tuesday วันอังคารนะครับ WE นะครับ Wednesday วันพุธนะครับ TH Thursday วันพฤหัสนะครับ SR Friday วันศุกร์นะครับ เลือกเอาครับ จะเอาวันไหนสมมติเราได้เสร็จเราก็กด ซ้ายบน1ครั้งครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็คือเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ กด ซ้ายล่างเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ ถ้าเราอยากจะตั้งให้ เลข7นะครับ ทุ่มหนึ่งเนี่ยเป็น19นะครับอันนี้เดี๋ยววิธีการตั้งนะครับ เราก็กด เหมือนเดิมครับ เริ่มแรกครับ กดซ้ายล่างไปนะครับ จนวินาทีกระพริบนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ กด ซ้ายบน1ครั้งครับ ทีเนี้ย เราก็จะมากด กด ขวานะครับ
กดเฝอไว้
ว้าวมากครับ หายเลย อาการดีขึ้นตามลำดับนะครับ ตอนนี้ทานมา2 เดือนแล้ว อาการปวดรุนแรงปวดต๊อกแต๊กอย่างนี้ไม่มีแล้วครับ เม็ดเล็กๆ เม็ดเดียวกินได้ทุกวัน วันละเม็ดครับ สะดวกมาก พกพาง่ายครับ
เราเนี่ยไม่สามารถกินคอลลาเจนได้ทุกวัน พอวันไหนที่เรากินเจ เราก็ต้องหยุดกินคอลลาเจน น้ำมันงาดำสกัดเนี่ยมัน